มาแล้วมาแล้วนะครับ วันนี้ครัวไฟลุกของเรานะครับนำเสนอเมนู แกงปลากระป๋องหน่อไม้ไฟลุกนะครับ นี่สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเลยครับ ครับครัวไฟลุกวันนี้นะครับ ผมจะแกง <coughs> ปลากระป๋องหน่อไม้นะครับ ไฟลุกนะครับ นี่ปลากระป๋องเราใช้3กระป๋องนะครับ แล้วก็หน่อไม้ประมาณ1ขีดนะครับ พริกขี้หนู5ดอก ใบมะกรูด3ใบนะครับ ตะไคร้1ต้น มีข่านะครับนิดนึงนะครับ แล้วก็กระเทียม3กลีบนะครับ แล้วก็เครื่องแกง เป็นเครื่องแกงเผ็ดนะครับ ของภาคใต้นะครับ ใช้เครื่องแกงเผ็ดประมาณ ครับ1ช้อน1ช้อนนิดๆนะครับ ก็ กะปินะครับกะปิกุ้งแท้ 100% นะครับ ใช้ประมาณนี้ครับ1ช้อน เสร็จแล้วเรามาเปิดปลากระป๋องกันนะครับ โอเคเสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้เครื่องแกงของเรานะครับ ปลากระป๋องนะครับ ก็กระเทียม ก็หน่อไม้เราไปแกงกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ตามด้วยกระเทียมเลยนะครับ เมื่อกระเทียมเหลืองหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตักพักไว้นะครับ เราพักไว้ในปลากระป๋องนะครับ เราใส่ไป ตั้งกระทะให้ร้อนอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดเครื่องแกงกัน เมื่อกระทะร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่เครื่องแกงของเราลงไปผัดเลยนะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำลงไปนะครับ นี่ครับ ตั้งไฟไปเรื่อยๆ จนเครื่องแกงของเราเดือดนะครับ นี่ครับ เมื่อเครื่องแกงของเราเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้ลงไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เคี่ยวหน่อไม้ของเราไปประมาณสัก 10 นาทีนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วยปลากระป๋องเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย เมื่อเดือดแล้วนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ก็น้ำตาลอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เครื่องแกงปลากระป๋องหน่อไม้ไฟลุกของเรานะครับ นี่ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ เลยครับ มากินกัน